พงศาวดารเหนือ จัดทำโดย นายภูวิช อ้นเล้ง เลขที่ 11 และนางสาวมนทกานต์ คงเอียด เลขที่ 30 ประวัติผู้แต่ง พงศาวดารเหนือเป็นเอกสารประวัติศาสตร์ของไทยที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนถึงผู้แต่ง สันนิษฐานว่ารวบรวมขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายหรือกรุงธนบุรี ลักษณะการแต่งของพงศาวดารเหนือ คือการผสมประวัติศาสตร์กับตำนาน ใช้ภาษาง่ายแฝงความศักดิ์สิทธิ์ มีเนื้อหาเชิงสัญลักษณ์ และลำดับเหตุการณ์แบบไม่เป็นระบบเวลา จุดมุ่งหมายของพงศาวดารเหนือ คือการบันทึกประวัติศาสตร์และตำนาน เพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่ราชวงศ์และการปกครอง สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรม รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ให้ชนรุ่นหลัง ทั้งยังช่วยสร้างเอกลักษณ์และเอกภาพของชาติในยุคนั้น เรื่องย่อกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงกรุงศรีอยุธยา เช่น การตั้งจุลศักราช การสร้างเมืองสวรรคโลก พระร่วงอรุณกุมารเมืองสัชนาลัย การสร้างเมืองพิษณุโลก การสร้างพระชินารายณ์ พระชินสีห์ และพระศรีศาสดา พระร่วงเมืองสุโขทัย พระเจ้าสายน้ำผึ้งกับนางสร้อยดอกหมาก การสร้างวัดพนัญเชิง พญากง พญาพาน การสร้างพระปฐมเจดีย์ พระเจ้าอู่ทอง การสร้างกรุงศรีอยุธยา ตำนานพระแก้วมรกต ตัวอย่างเนื้อหา พระร่วงอรุณราชประดิษฐ์อักษรไทย แลเมื่อพระองค์จะลบศักราช พระพุทธเจ้าจึงให้นิมนต์พระอชิตเถระ และพระอุปคุตเถระ และพระมหาเถรลาย คือพราหมณ์เป็นเชื้อมาแต่พระรามเทพแลพระอรหันต์เจ้าทั้ง 500 พระองค์ ทั้งพระพุทธโฆษาจารย์ วัดรางแร้ง และชุมนุมพระสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ณ วัดโคกสิงคาราม กลางเมืองสัชนาลัย และท้ายพระเจ้าในชมพูทวีป คือ ไทยและลาว มอญ จีน พม่า ลังกา พราหมณ์ เทศเพศทั้งพระองค์เจ้าให้ทำหนังสือไทยเฉียงมอญ พม่าไทยแลขอมเฉียงขอมมาแต่นั้น นี่คือรูปภาพประกอบของพงศาวดารเหนือ